มานี่ มานี่ เออ เรียกมาตั้งนานแล้วไม่ยอมมานะ พี่ๆ FC คิดถึงนะ ไหน ไหนลองพูดกับพี่ๆ FC หน่อย พูดดิ พูดก่อนเลย ไม่พูดนี่ไม่ให้กินนมนะ เออ ไม่มี แม่เอามือที่เตะผมอีกเนี่ย พูดกับ FC ก่อนเลย เออ ก็ลูกบอลเร็วมาหาพี่มา มา มา
เป็นอะไรมาครับ
เจ็บตาครับผม
อ๋อ เจ็บตา แล้วกินข้าวยังครับเนี่ย
ยังครับ เดี๋ยวกินข้าวกินยาครับ
อ๋อ แล้วกินข้าวแล้วยังไงต่อ จานข้าวอยู่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอแม่ทำกับข้าวก่อนนะ
อ๋อ ลูกคุณหนูป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
ผ่าตัดตามาก็
นี่
เจ็บลำบากนิดหนึ่งนะครับ
นี่ ผ่าตัดตามาทีลืมหม้อข้าว ลืมจานข้าวเลยเหรอ
ลืมหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
อือหือ ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับ ก็สวัสดี <coughs> คนดูทางบ้านทุกๆ คนเลยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาบอกกล่าวสักหน่อยนะว่าผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่หลายคนรู้นะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปโรงพยาบาลกลับมา แล้วก็ไปผ่าเอาหนองตรงใต้เปลือกตาออกนะ ที่ใส่แว่นเนี่ยก็เพราะอย่างเงี้ยนะ อื้อหือ เป็นหนองนะทุกคน ขออภัยนะ ก็เพิ่งผ่าออกมานะฮะ ก็ <coughs> หมอผ่าเสร็จแล้วก็ไม่ได้เย็บเนี่ย เพราะว่าหมอบอกว่าแผลมันหายไวนะครับ ถ้าเป็นแผลใต้เปลือกตาเนี่ยมันหายไว หมอให้ยาฆ่าเชื้อมากิน แล้วก็ยาป้ายตา แล้วก็ยาหยอดตานะ สามอย่าง ก็เจ็บนะครับ นี่ก็รอให้มันบรรเทาอาการลงหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันรู้สึกอักเสบนะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับ กลัวแบบว่า FC ลืมผมนะครับ กลัวคนดูทุกคนลืมผมนะ ก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปที่คอกแพะ แล้วก็พาไปหาเจ้าลูกบอลด้วยนะครับ แล้วก็พวกเจ้าน้องๆ มันอีกนะฮะ ที่เพิ่งคลอดมานะครับ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศที่บ้านเนี่ยเหมือนฝนกำลังจะตกนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่าย 3 โมง 39 นะทุกคน นะเจอกับเมฆด้านหลังผมไหม น่าจะตกหนักนะครับเย็นนี้ถ้า ไม่หนักมากเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปหาเจ้าลูกบอลนะครับ แล้วก็พวกเจ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถึง16ถึง20นะฮะ <laughs> ก็ตั้งชื่อง่ายๆนะครับก็แล้วแต่จะเรียกกันเลยครับถ้าเจอเนี่ยก็จองกันได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคือผม ไม่สามารถออกไปไหนได้ไกลนะครับผมเพราะว่ามันจะกระทบต่อดวงตาผมนะก็เข้าป่าก็เข้าป่าไม่ค่อยได้นะครับ เข้าได้นะครับแต่ก็ต้องฝืนหน่อยฮะ แต่ผมคิดว่ารอให้มันดีขึ้นหน่อยแล้วก็ค่อยไปดีกว่าครับกลัวมันจะเป็น ซ้ำเหมือนครั้งที่แล้วนะครั้งก่อนนู้นตอนที่ไปหาเห็ดเผาะกับพ่อตาผมก็มีอาการอยู่อย่างนี้เป็นตั้งนานแล้วนะก็จนกระทั่งผมทนไม่ไหวก็เลยไป หาโรงพยาบาลนะไปประมาณ 2-3 ทุ่มนะได้คิวเกือบ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเลยนะ นานอยู่นะผมว่า ประมาณนั้นแหละนะ <coughs> ก็รอคิวนะเป็นช่วงเวลากลางดึกเป็นกลางดึกแล้วก็ขากลับมาฝนก็ตกอีก ดีนะให้ไปกับน้องชายให้น้องชายขับรถกลับมานะครับผมน้องบิม ตอนนี้เนี่ย ดีขึ้นนะครับตั้งแต่ผ่าออกก็รู้สึกไม่ค่อยเคืองลูกตาเท่าไหร่แต่แค่เป็นแผลที่หมอกรีดเฉยๆนะครับ นี่ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่ โดนกรีดเปลือกตานะครับผมปกติไม่เคยนะครับผม <laughs> โดนกรีดเปลือกตา หมอปิ้นตาผมสักเจ็บเลยนะแต่ก็โดนยาชาไป1 เข็มก็ดีขึ้นนะครับ ก็ช่วงเช้าวันนี้นะตอนเช้าตอนเที่ยงเนี่ยก็กินยาครบตรงเวลาแล้วก็หยอดตาไปแล้ว2 ครั้งนะครับผมก็เหลือหยอดช่วงเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปหรือว่าไปเจอกับเจ้าลูกบอลแล้วก็เหล่าน้องๆนะครับ ก็ฝากขอกำลังใจกับคนดูทุกคนด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยเจ็บออดๆแอดๆนะไม่รู้ว่า เกิดจากที่ผมไป ลบหลู่หรือว่าท้าทายอะไรสักอย่างหรือเปล่านะเพราะว่าตั้งแต่ออกจากถ้ำมาได้นี่ ก็เป็นอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้เป็นแค่ผมแค่คนเดียวนะเป็นพ่อกับแม่ก็เป็นนะฮะ แต่ก็ ไปหาหมอก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ ครั้งก่อนๆก็เป็นนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นหนักเหมือนครั้งนี้นะครั้งนี้คือมันเป็น หนองใต้เปลือกตาแล้วมันเคืองลูกตามากๆนะครับ จริงๆผมก็ทนมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะ ทนจนหนองมันเริ่มแบบ งอมแล้วมันแทง มันแข็งนะมันเริ่มแข็งแล้วมันแทงตรงตาขาวแล้วมันเคืองเหมือนมีแมลงฝุ่นเข้าไปอยู่ตลอดเวลาครับก็เลย ไปผ่าออกดีกว่านะตอนแรกเนี่ยคิดว่า <laughs> หมอแค่จะแบบเหมือนเอาเข็มมาทิ่มให้มันแตกเท่านั้นเองนะ สุดท้ายก็โดนกรีดออก ก็หมอก็เพิ่งบอกผมนะ ผมไม่รู้อะตอนแรกวิธีการนะ หมอบอกว่าเออเนี่ยหมอเอาออกเลยได้ไหม ผมก็เลยบอกว่าเออแล้วแต่หมอเลยครับ หมอเขาบอกโอเคนอนขึ้นเตียงขึ้นเตียงเสร็จแล้วก็เอาอะไรมาคลุมหน้าผมก็ไม่รู้ แล้วก็ปิ้นเปลือกตา แล้วก็น้ำตาผมก็ไหลเยอะมากๆ ก็หมอก็ซับนู่นซับนี่ครับ ก็สักพักหนึ่งก็ค่อยฉีดยาชานะครับผม ก็เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะ ก็เป็นประสบการณ์นะครับผม เผื่อใครเป็นนะครับ ก็ต้องระวังนะครับผม ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะครับ อย่าเป็นเหมือนผมนะครับ เวลาแมลงหรือว่าเศษฝุ่นเข้าตาเนี่ย ก็พยายามเอาออกทันทีนะ แต่แมลงที่ผมโดนเนี่ยน่าจะเป็นแมลงที่มันเป็นพวกทำให้ระคายผิวหนังนะฮะ เป็นแมลงที่ทำปฏิกิริยาในดวงตาเหมือนนั่นแหละ มันตอนเป็นครั้งแรกก็แสบไปแล้ว แล้วก็มันก็หายไปแล้ว แล้วก็ตอนไปถ่ายคลิป ก็มันก็เข้าอีกรอบหนึ่งนะ ขากลับมาก็เข้าอีกนะ เข้าซ้ำแล้วซ้ำอีกจนอักเสบนะ จนเป็นหนอง <laughs> ก็ทุกคนเนี่ยก็ดูแลดวงตาตัวเองไว้ดีๆนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับผม ถ้าเกิดพลาดเป็นเหมือนผมเนี่ยก็จะต้องเสียตังค์นะครับผม ผมก็เข้าสังคมสงเคราะห์นะครับผม <laughs> ก็รอให้สิ้นช่วงสิ้นเดือนครับ ค่อยไปจ่ายโรงพยาบาลนะครับ โอเคครับทุกคน ระหว่างรอให้เจ้าลูกบอลกลับมาเนี่ย ผมก็จะนั่งรอพ่อกับแม่ก่อนนะครับ เพราะผมเนี่ยยังออกไปไหนไกลไม่ได้นะครับผม วันนี้เนี่ยก็อยู่บ้านทั้งวันเลยนะครับ หลังจากที่ไปผ่าตามาเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวก็รอเจ้าลูกบอลกลับมานะครับ แล้วก็รอเจ้าเหล่าน้องๆของเจ้าลูกบอลอีก ก็จะพาทุกคนไปดูว่ามันจะมีกี่ตัวที่มันน่ารักน่าเอ็นดูสำหรับคนดูทุกคนนะครับ ก็สนใจติดต่อซื้อแพะเนี่ย ติดต่อเข้ามาหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม อยากเลี้ยงเอาไปดูเล่นก็ได้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยช็อตนะครับช็อตจนไหม้นะครับไหม้จนไม่รู้จะไหม้ยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็รอเจอเจ้าลูกบอลนะครับเจ้าลูกบอลตัวเบ้อเร่อนะครับผมตัวจะถึงหัวเข่าผมนะความสูงโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็รอดูนะครับผมเจ้าลูกบอลเนี่ยตอนนี้เนี่ยสัดส่วนนะประมาณไหนนะครับผมไป ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่คอกแพะนะ ถ้าได้ยินเสียงพวกเจ้าตัวเล็กๆนี่ร้องไหมครับผม ร้องกันให้ควักเลยนะ นี่ อันนี้ชุดใหม่นะ ชุดที่แล้วนู่นเมื่อ2 เดือน เกือบ3 เดือนที่แล้วเนี่ย ก็อีกชุดหนึ่งนะอยู่ในฝูงนี้เลย ชุดก่อนหน้านั้น ชุดก่อนหน้านั้นนะครับ เนี่ยแม่ผมกลับมานะทุกคน เอาแม่ไปเอาหน่อไม้มาจากที่ไหนเนี่ย
เอาที่ป่านู่นในป่านู่น
เอ้ยตัวนี้เลี้ยงแพะเก่งไหมมานี่ดิ มาจะช่วยดิมานี่ฮ่าฮ่าเลี้ยงแพะแล้วเดินป่าตั้งเก่งนะฮะ ฮึ่มอ่าฮะลูกแพะร้องเสียงดังมาก ตอนนี้เนี่ยเจอไหมขาวๆนู่นนะคือฝนนะครับผม ฝนไล่แพะกลับมานะ แพะก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ถ้ามันตกไม่หนักจริงๆนะปล่อยๆเนี่ยแพะยังทนได้อยู่ ลูกบอล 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 ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเจ้าลูกบอลเนี่ยกินอย่างเดียวนะ ไม่สนใจผมเลยนะ เรียกก็ไม่มานะ เดี๋ยวนี้เนี่ยดื้อนะ ลูกบอล ลูกบอล อยู่นู่นกำลังกินหญ้าอยู่นะทุกคน ลูกบอล ลูกบอล ยิงจัง นู่นก็คุณพ่อผมเองนะครับ แล้วก็วัวเนี่ยเพิ่งไปรับมานะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อนะ ไม่ถึงเลี้ยงแบ่งลูกครับ เจ้าของของเขาเนี่ยไม่มีเวลานะ ก็เลยให้พวกเรามาช่วยดูแลนะ แบ่งเลี้ยงลูกผลัดกันคนละปี2 ปีนี่แหละนะ ก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะ แต่ว่าพวกแพะเนี่ยก็เป็นของครอบครัวเรานะครับอะไรครับพ่ออ๋อดูลูกบอลดิยิงมากๆเลยโอ้แพะตัวนี้ขาหักเลยทุกคน เนี่ยไม่ยังไม่ได้ทำคอกแพะใหม่นะใช้ทำคอกแพะมันก็ต้องใช้ทุนนะใช้ทุนแล้วก็ใช้แรงนะเพราะว่าไม้มันหักหมดแล้วโอ้ทำไมแพะปากมันเป็นอย่างนี้อะอ๋อรถมือเท้าปากโอ้โหน่าสงสารมากเลยนะโอ้เป็นไรแพ้ขาหักด้วยนะทุกคน ลูกบอล ลูกบอลเร็วมาหาพี่มา มา มา ลูกบอล ท้องนี่กลมป๊อกเลยนะ กลมเหมือนลูกบอลเลย ลูกบอล อิ่มยัง มา มานี่มา มา ตัวใหญ่นะ มานี่มา มา มา มานี่ แน่ ไปละ ไม่สนใจเลย โตขึ้นเนี่ยก็มันก็จะไม่ค่อยสนใจนมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าป้อนให้มันกินนะ มันก็กินนะครับทุกคน แค่ตอนนี้เนี่ยมันหย่านมก็ดีนะครับ เราก็จะ <laughs> ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ แต่ว่านานๆทีก็ซื้อมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือต้องงดให้มันกินกันนะ เพราะเรายังไม่มีทุนนะ นะ ก็เจ้าลูกแพะในคอกนู้นอีกนะทุกคน ร้องกันให้ควักเลยนะ ตอนนี้เนี่ยฝนฝั่งนู้นก็มานะฮะ ตรงนู้นก็มานะทุกคน ลูกบอล มานี่ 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 เรียกมาให้ตั้งนานแล้วไม่ยอมมานะ พี่ๆ FC คิดถึงนะ ไหน บอกพี่ FC หน่อยดิ ไหน <laughs> ไหนลองพูดกับ FC หน่อยดิ ไหนลองพูดกับ FC หน่อยดิ ไหนลองพูดกับพี่ FC หน่อย พูดดิ พูดก่อนเหรอ ไม่พูดนี่ไม่ให้กินนมนะ เออ ไม่มี แม่เอามือที่เตะผมอีกเนี่ย พูดกับ FC ก่อนเหรอ เออ ก็ใครเอ็นดูเจ้าลูกบอลเนี่ยก็ส่งค่านมมาให้ก็ได้นะครับผม เมื่อกี้คุยกับพี่ FC ไปสองสามคำ ใครแปลออกมั้งครับผม เจ้าลูกบอลก็น่าจะบอกว่า สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ใช่ไหม เออ ใช่ โอเค รู้เรื่อง ก็กินไปนะ เดี๋ยวพี่จะไปก่อไฟให้นะ เดี๋ยวแมลงออกมานี่ ตัวนี้ เจ้าขาว เป็นไร มา เป็นไร ไม่ได้กินนมนานยังเนี่ย ได้กินนมนานยัง ไหน มีอะไรจะพูดกับพี่ FC อีกไหม ฮะ มีอะไรจะพูดกับพี่ๆ FC อีกไหม ฮะ โตเป็นหนุ่มแล้วนะ มีคุงมีเขาแล้ว มองกล้องเนี่ย มองกล้องเนี่ย เออ มองกล้อง เออ พูดดิ พูดดิ กัดหูขาดนะ กัดหูขาดนะ ดื้อเนี่ย นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปก่อไฟให้แพะนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เพราะก็เจ็บตาด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยไอ้พวกควันไฟแล้วก็กลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยผมไม่ควรจะยุ่งนะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเราช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกันดีกว่านะครับ ร้องทำไม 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 มานี่ เอา กลัว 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 มานี่ มานี่ เอ้ย หิวนมแล้ว มานี่ เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวแสบ นี่เจ้าตัวแสบรองลงมาก็จากเจ้าลูกบอลนะทุกคน แม่ <laughs> ร้องหิวนมนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันก่อไฟหน่อยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็สภาพคอกแพะเนี่ย มันทรุดโทรมลงเยอะมากๆนะทุกคนนะ <coughs> เพราะว่ามันหลายปีนะ ยังไม่ได้ซ่อมแซมนะ เนี่ยผมเดินก็จะตกนะ แพะเมื่อกี้เนี่ยมันมีตัวที่ขาหักอยู่สองสามตัวนะทุกคน ขาข้างเดียวนะ <laughs> ก็สภาพเนี่ย แพะมันขึ้นมาอยู่บนคอกช่วงหน้าฝนเนี่ยยิ่งอยู่เยอะนะ เนี่ยมันก็ติดช่วงซอกไม้อย่างเงี้ย พอขามันลงไปปั๊บเนี่ย ตัวอื่นวิ่งหรือว่าเดินเนี่ย มันจะทับแล้วก็จนขาหักนะ ตอนที่ผมอยู่สมัยเรียนเนี่ย พอดูแลเนี่ยก็ด้วยการใช้ไม้ดามนะครับผม เหลาไม้ไผ่มาแล้วก็ดามห่อไว้นะครับผม ก็ส่วนข้างล่างนี่น้องผมกำลังกวาดขี้แพะนะครับผม ให้มัน โอ๊ย ขอโทษ กวาดกองๆไว้นะครับผม แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ฟืนเยอะนะทุกคน ก็กวาดไว้นะ แต่นี้เป็นไฟเก่านะ ยังไม่ดับเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้ขี้แพะเนี่ยในการทำเป็นเหมือนควันไฟนะ เหมือนธูปนะทุกคน เวลาขี้แพะแห้งอะมันก็เหมือนธูปที่ธูปไหว้พระ แล้วก็หรือไม่ก็เหมือนยากันยุงนะ เนี่ยพอไฟมันขึ้นปั๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีควันขึ้นมา แล้วก็ไล่พวกริ้นพวกไรนะครับ นะ ก็น้องชายผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเองนะครับผม สวัสดีพี่ๆ FC หน่อยดิ
สวัสดีครับ
นี่ก็น้องเฟิร์สนะครับ ใส่รองเท้าผ้าใบเพื่อจะไปเตะบอลที่โรงเรียนนะครับผม ไปออกกำลังกายนะครับ <laughs> ก็ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะก่อไฟให้แพะนะครับทุกคน แต่ทำไปทำมาเนี่ยไฟมันยังไม่ดับ แล้วก็น้องผมก็กลับมาพอดีเลยแล้ว เจ้าตัวนู้นร้องกันให้วอดนะ
เห็นแล้ว
<laughs> แลบลิ้นปิ้นตานะ อื้อหือ ฝุ่นเข้าตา ฝุ่นเข้าตาเลย นี่อยู่ใต้นี้เข้าตา เรียบร้อย เดี๋ยวแม่งก็บอดอีกครั้งหนึ่งวะ ดูทรง โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้มาชมคอกแพะนะ หลังจากที่ผมไม่ได้พาทุกคนมา นานแล้วนะ ก็พามาทักทายเจ้าลูกบอลนะ แล้วก็ลูกบอลก็ทักทายทุกคนด้วยนะ ถ้าทุกคนดูอะ <laughs> ก็จะได้ยินเสียงเจ้าลูกบอลทักทายนะครับผม เดี๋ยวผมแปลให้ง่ายๆนะ ก็สวัสดีครับพี่ FC นะครับ ผมก็คิดไว้อย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะกลับแล้วนะ ฝนมานู่นนะ บนยอดเขานู่นเลยนะทุกคน เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเนี่ย แพะพวกเนี้ยมันก็จะรู้งาน มันจะเข้าคอกของมันเองนะ ถ้าฝนตก แล้วก็เจ้าแม่แพะที่เป็นเจ้าแม่ของเจ้าตัวเล็กพวกนี้นะครับทุกคน ก็เป็นแม่ของเจ้าตัวเล็กพวกเนี้ย ก็จะเดินเข้ามาให้นมลูกเองนะครับผม ส่วนเจ้าลูกบอลเนี่ย ถ้าพี่ๆทุกคนเนี่ยอยากทำบุญน่ะ โดยการเลี้ยงนมเจ้าลูกบอลก็ได้นะครับผม อันนี้เนี่ย ถ้าอยากเห็นตอนกินนมเนี่ย ผมก็จะรายงานทุกรายละเอียดเลยนะครับทุกคน โอเคครับผม คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน อยากพาทุกคนมาเยี่ยมชมเจ้าลูกบอลหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาไปทำคลิปอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้คือต้องพักรักษาตาก่อนนะครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็คาดไว้ว่าคืนนี้เนี่ยผมอาจจะไลฟ์สดคุยกับพี่ๆ FC นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ